Eh? Murtabak? Oh, ดูพ่อค้ามะตะบะ Ambil dua butir deh. Ah, dua butir, dua butir. Berapa kod setir?
Dua puluh lima.
Eh?
Dua puluh lima.
Dua puluh lima. ยี่สิบห้าบาทครับมะตะบะยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ครับพิกัดบ้านเตระ Mana hilang ni? Sini ni. Oh, jadi Terak. Oh, terak, terak. <laughs> นี่ครับมะตะบะนะครับ โอ้ลูกใหญ่มากเลยนะครับ นี่ลูกยี่สิบห้าบาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะ เศรษฐกิจปัจจุบันนี่ของทุกอย่างมันแพงหมดเลยนะครับ แต่มะตะบะยี่สิบห้าบาทนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ Siapa aku apa jual? Ngori. Pukul ni. Oh, เริ่มขายกี่โมงเริ่ม
Satu setengah baik lagi.
โอ้บ่ายครึ่งมาแล้ว อ๋อบ่าย pukul satu setengah mari dah. ดูครับนี่ โรตีมะตะบะนะครับ นี่อันนี้เป็นเจ้าเก่าของที่นี่เลยนะครับ ยี่สิบห้าบาทนะครับไม่แพงนะครับดูฮะลูกใหญ่นะครับ ขอดูเขาทำสัก สักใบหนึ่งให้เราดูนะครับนี่ครับ โรตีมะตะบะครับ
Ini orang bisik ni ni.
อันนี้พิเศษเหรอ
Ini orang bisik.
อ๋อพิเศษว่าก็พิเศษ
Bisik tiga puluh lima.
ก็ปริโมอ๋ออันนี้พิเศษนะครับสามห้าบาทครับ อันนี้พิเศษสามห้านะครับ เดี๋ยวเบนซอมันโนพิเศษตัว
Ya lebih lebih.
หมายความว่าทั้งเนื้อทั้งอะไรนี่มันเยอะกว่าใหญ่กว่านะครับ นี่ครับอันนี้สามห้าบาทนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงเดือนรอมฎอน Tinggal berapa hari dah? Berapa hari dah puasa? วันนี้วันที่ hari ini dua puluh empat dah kok.
Ah ya.
วันนี้ก็ถือศีลอดวันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกห้าวันก็มาลุ้นกันนะอ่าอีกห้าวันก็มาลุ้นกันนะครับ Nama apa? มะตะบะชื่ออะไรนี่ มะตะบะเบมิงมะตะบะเบมิงเตระนะครับ อ๋อนูอ๋อนูอ๋อนู อ๋อนูนี่ระวังนะครับนี่ถ้าไม่พกตังมานี่โดนเลยนะครับนี่ อ่าโดนเลยนะครับถ้าไม่พกตังมาซื้อมะตะบะนะครับ โดนคนนู้นจัดการเลยครับ แว่นดำแว่นดำนะครับ โอ้อันนี้จะสุกแล้วนะครับสุกแล้ว นี่ Yo, dalam daging tu ada apa tik?
Dengan bawang besar,
อ๋อ
teh,
มีอ๋ออุบิกิเตอุบิกิเตนี่ก็พอมันฝรั่งอ่ะ
มันมามันฝรั่ง
มันฝรั่งมีมันฝรั่งแล้วก็มีหอมใหญ่
หอมใหญ่
เนื้อเนี่ยปลาตุ้เครื่องปรุงก็นะเด้
Daging daging
อ๋อมีเนื้อมีอะไรนะครับนี่ครับโรตีมะตะบะนะครับอ๋อมีไข่อ๋อไข่ลืมบอกเมื่อกี้ไข่นะครับไข่ด้วยนะครับนี่พิกัดสามแยกบ้านตะระทางไปป่าพรุต้นแดงครับใครดูคลิปนี้นะครับมาอุดหนุนกันได้เลยนะครับ ทางไปป่าพรุต้นแดงนะครับนี่ฮะนี่ครับทางนี้ก็สุไหงโกลกนะครับนี่เป็นมัสยิดบ้านตะระนะครับนี่อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับสามแยกนะครับอันนี้ทางเข้าป่าพรุต้นแดงครับทางเข้าป่าพรุต้นแดงนะครับบางเขาก็ขายกับซาเล้งนะครับนี่ครับอย่างนี้เลยนะครับก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ